สวัสดีค่ะ วันนี้บุญก็จะมาชวนปักไหมทองกันนะคะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นไหมไหมญี่ปุ่นนะคะ ไหมทองญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ก็จะเส้นเล็กกว่าของอินเดียนะคะ เวลาใช้เราก็จะใช้เส้นคู่นะคะ ม้วนนี้รู้สึกว่าวุ้นจะซื้อมาประมาณ หกถึงแปดร้อย จำราคาแน่นอนไม่ได้นะคะ แต่ว่ามันจะมีแบบนี้ที่ที่ขาย ที่สำเพ็งก็จะ made in China ก็จะราคาใกล้เคียงกันก็ ก็เลือกเอาตามแบบที่เราชอบเลยนะคะ
อีกตัวที่แนะนำนะคะก็จะเป็นไหมทองที่นำเข้าจากอินเดียนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกนักๆหน่อย อันนี้ก็จะเป็นสีทอง มีสีเงินด้วย แต่ว่าไม่ได้ซื้อมานะคะ เส้นของเขาจะมีขนาดใหญ่กว่าของ ญี่ปุ่น แต่ แต่ว่าเส้นเขาบางมัดจะไม่เรียบนะคะ จะมีตำหนิเยอะกว่า แต่ราคาเขาจะถูกกว่า มัดนี้ไม่แน่ใจว่า ห้าสิบ บาท หรือว่า สองร้อยห้าสิบ บาท น่าจะ สองร้อยห้าสิบ บาทมากกว่า ได้เยอะค่ะ ปักได้เยอะมาก ก็เลือกมันจะมีมัดที่สวยๆอยู่ก็เราก็ต้องเลือกเวลาซื้อของ ไหมที่ใช้ขัดนะคะ ก็จะใช้ไหมทอง เอฟ เอส นะคะ ของ มาดิล่านะคะ ก็จะมีหลายเฉดนะคะ ตามเบอร์ ก็จะมีที่เอามาใช้ปักก็จะมีเบอร์ห้าสิบ เบอร์สี่สิบค่ะ สีที่ชอบใช้ก็จะชอบใช้โกหกค่ะ โกหกกับโกสามเนี่ยอีกสีก็จะใกล้เคียงกัน ก็ เลือกเอาตามที่เราชอบ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งขนาดใหญ่ เบอร์ห้าสิบ ส่วนใหญ่ไหมทองที่เรานำมาใช้ปักนะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งเส้นคู่นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นเส้นเดี่ยวแบบนี้นะคะ ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของเรานะคะ ถ้าเราอยากให้ มีความหนาเราก็ใช้สองเส้นในการเดินขอบนะคะ ถ้าเราอยากให้บางเราก็ใช้หนึ่งเส้นนะคะ ลักษณะการใช้ก็จะคล้ายกันกับ ดิ้นข้อนะคะ ก็คือ ถ้า เดินเส้นก็จะเอาไว้ใช้กันขอบลายเพื่อให้เกิดลวดลายนะคะ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งก็คือสามารถปักในพื้นที่กว้างนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ ก็จะใช้สาธิตเป็นไหมทองเส้นคู่ก่อนนะคะ เอ่อ ได้ที่ใช้กลึงนะคะ วุ้นก็จะเป็นใช้เป็นสีขาวนะคะ เพื่อจะได้เห็นความต่างนะคะ โดยปกติก็จะใช้เป็นไหมเมเดล่าหรือว่าเป็นด้ายสีเหลืองนะคะ จะได้ดูกลืน เวลาเราปักแบบแบ่งช่องไฟไม่ตรงอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ไม่เห็นความต่างนะคะ แต่นี้เรามาสาธิตให้ดูเราก็เอาสีที่มันต่างนิดนึงนะคะ ถ้าเบี้ยวก็ขออภัยด้วยนะคะ เข็มแรกแล้วก็ขึ้นเลยค่ะ เราสามารถจะตัดให้มันแยกออกจากกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะพับอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็กลึงเอาตามที่เราถนัดเลยเวลาเราปักไหมทองเส้นคู่นะคะ อันนี้ก็มีวิธีการเรียกหลายแบบนะคะ ก็บางบางคนก็จะเรียกการปักไหมทองจีนนะคะ วุ้นก็จะติดไหมทองเส้นคู่เพราะว่าใช้ปักสองเส้นนะคะ แล้วก็ปักเหมือนดิ้นข้อเลย กลึงลงไปพยายามแบ่งช่องไฟ แล้วก็ขึ้นเข็มตรงๆ ลงเข็มตรงๆ ถ้าเราลงเข็มแบบไม่ตรงอย่างนี้ค่ะ มันจะทำให้รัดไหมทองให้ให้เขาคอด มันก็จะป่องตรงตรงกลางนะคะ เวลาเราปักแบบเป็นพื้นที่กว้างๆ มันจะดูไม่สวยการปักไหมทองก็จะไม่มีอะไรค่ะ ง่ายง่ายกว่าปักดิ้นข้อเยอะเลยค่ะ แล้วก็ไหมทองก็จะมีน้ำหนักเบา จะไม่หนักเหมือนกับดิ้นข้ออย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวนี้คนนิยมใช้ไหมทองแทนดิ้นข้อกันเยอะ เพราะว่าหนึ่งราคาถูก สองน้ำหนักเบา สามสามารถทำงานได้เร็วรวดเร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวนี้จะเป็นลายพื้นฐานนะคะ คนนิยมปักกัน สามารถเอาไปปักเป็น สบายผ้าห่มพระอย่างนี้ได้เลยนะคะ เราก็จะตัดให้ชิดกับ เส้น ที่จะต่อกันนะคะ หากรรไกรคมๆ จะได้ตัดทีเดียวขาด ย้ำสักสองทีที่ปลายค่ะ จะได้ไม่หลุด ถ้าปักกับเลื่อมอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะ วางเลื่อมก่อนนะคะ แล้วค่อยเดินไหมทองนะคะ เราก็จะใช้ด้ายคู่นะคะ ถ้าใช้ด้ายเดี่ยวก็ได้นะคะ แต่ว่ามัน ก็ถ้าด้ายขาดอย่างเงี้ยค่ะ งานเราก็จะไม่แข็งแรง มันก็จะหลุดหมด จะใช้เป็นปีกแมงทับแทนเลื่อมก็ได้นะคะ เราก็ย้ำนิดนึงก่อนที่เราจะเดินไหมทองนะคะ ป้องกัน ความเสียหาย
แล้วก็ลายนี้เราจะใช้ไหมทองหนึ่งเส้นนะคะ ในการปัก ส่วนของที่ปักเดิน ตามขอบเลื่อมอย่างนี้นะคะ ด้วยความที่ เขามีความโค้งมากค่ะ เราควรจะก้าวให้สั้นกว่า จังหวะที่มีความ ตรง เพราะว่าเขาจะได้รักษาแนวให้สวยงาม ในส่วนที่บิดอย่างเงี้ยค่ะ เราควรจะกลึงทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เขาจะได้ ไม่ดีด นะคะ กลึงค่อมระหว่างเส้นล่างค่ะ
ได้ครบแล้วเราก็ตัด แล้วก็ย้ำอีกสักสองสามทีค่ะ จากนั้นเราก็แต่งเกสรด้วยเลื่อมหรือปุ่มปูดลูกปัด ตามที่เราชอบเลยนะคะ แต่ละลายก็จะมีวิธีการปักที่ต่างกันออกไปนะคะ โดยหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เติมเกสร ก็จะได้ดอกลอยหนึ่งดอก นี้เราก็จะเสร็จในขั้นตอนใช้ไหมทองในการเดินขอบลายนะคะ เราก็จะมาปักไหมทองในพื้นที่กว้างแบบนี้นะคะ โดยปกตินะคะ การปักในพื้นที่กว้างอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้ เหมือนไหมขัดให้เกิดลวดลายอย่างเงี้ยค่ะ ให้เกิดความสวยงาม โดยปกติเราจะปักจากวง วงนอกเข้าไปข้างใน เพราะว่าถ้าปักจากข้างในออกมา มันอาจจะเบี้ยวได้นะคะ อาจจะ เกินลาย เกินขอบลายอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรให้ข้างนอกอะ มีลายที่ตรงแล้วก็ไปเบี้ยวข้างในแทนนะคะ เวลาเดินเราก็จะเก็บ ชายเข้าไปข้างในนิดนึง ควรจะให้ ไหมทองพอดีกับลายจะได้ไม่ต้องต่อใหม่นะคะ เวลาเราก้าวอะค่ะ ถ้าเผื่อตรงเนี้ยเราก้าวยาวไปไหมมันก็จะฟัดได้ ถ้าเผื่อเราก้าวสั้นไป ข้างในอะอาจจะไม่มีเนื้อที่ในการปัก เราต้องลองกะให้ดีอะค่ะ ว่าควรจะ เอ่อ ก้าวประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะ ให้พอดีสวย เราใช้ไหมสีสีปัก กลึงก็ได้นะคะ จะเกิดความสวยงาม แต่จะใช้เป็นไหมสีทอง สีเงินก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ รอบที่สองอะค่ะ เราจะกลึง ระหว่างตรงกลาง ที่เรากลึงไว้เมื่อกี้ ขัดกันอย่างนี้ไปเรื่อยๆอะค่ะ สลับ สลับสับหว่างกันไปอย่างนี้เรื่อยๆจน จนเต็ม ลาย เวลาเดินแล้วก็เดินให้ชิดกับ วงแรก ที่เรากลึงไว้ พอมาถึงตรงกลางเราก็ตัดทิ้งไปเส้นหนึ่งก็ได้ค่ะ ให้เหลือเส้นเดียว จากนั้นเราก็ กลึงวนให้เต็มลายนะคะ แล้วก็ตัด แล้วก็กลึงย้ำๆตรง ปลายไม่ให้ขาด ทีนี้จะเป็นการกลึงในส่วนของ ที่มีปลายแหลมนะคะ ก็ ส่วนตัววุ้นเองก็จะกลึง ทีละเส้นนะคะ จะได้แหลม แต่ถ้ากลึงทีละสองเส้นก็ได้นะคะ แต่ว่าส่วนตัวคิดว่ามัน มันแหลมไม่เท่ากลึงทีละเส้นนะคะ อ่า ส่วนอันนี้วุ้นจะใช้ไหมทอง กลึงให้ดูนะคะ ในส่วนต่างๆก็กลึงเหมือนกันเลยนะคะ จะต่างกันแค่ตรงสามเหลี่ยม ตรงยอดเท่านั้นเอง เราก็กลึงมาจนถึง ใกล้จะถึงปลายของสามเหลี่ยมนะคะ แล้วจากนั้นเราก็กลึงทีละเส้นนะคะ ถ้าสองเส้นเลยปลายมันจะไม่แหลมเท่าที่ควรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ พอใกล้จะ จบงานแล้วก็ตัดเส้นหนึ่ง ข้อดีของไหมทองคือขัดออกมาแล้วมันจะไม่ค่อย เห็นเท่าไหร่ว่าเราปัก เบี้ยวหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูกลืนไปกับงานเลย สำหรับการปักไหมทองก็ไม่มีอะไรยากนะคะ ก็ลองไปฝึกกันดูนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปมีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ